ถ้าจะให้พูดถึง skincare ที่ช่วยในเรื่องของลดเลือนริ้วรอยเนี่ย เชื่อว่าสาวๆนะคะวัยเลขสี่เลขห้าเนี่ยจะต้องชื่นชอบมากๆแน่ๆเลยใช่ไหมคะ เพราะว่ามันเป็นตัวที่เราเนี่ย concern มากที่สุดในเรื่องของริ้วรอยนั่นเองค่ะ และวันนี้นะคะขวัญก็นำ skincare ตัวหนึ่งนะคะที่ขึ้นชื่อมากๆนะคะ ที่ช่วยในเรื่องของการลดเลือนริ้วรอยมาฝากกันค่ะ เจ้าตัวนี้ก็คือ EXXE เซรั่มรกปลาแซลมอนค่ะ สำหรับเจ้าตัว EXXE เนี่ยนะคะเขามี สี่ สารสกัดนะคะที่รวบรวมเข้ามาอยู่ในเจ้าขวดนี้ด้วยล่ะค่ะตัวแรกเลยเนี่ยนะคะเขามีในเรื่องของแซลมอน placenta ค่ะ ตัวนี้นะคะก็คือเจ้ารกปลานั่นเองค่ะที่นำเข้ามาจากประเทศญี่ปุ่นเลย หลักๆเนี่ยนะคะเขาจะช่วยในการเร่งฟื้นฟูทำให้ผิวของเราเนี่ยอ่อนเยาว์ค่ะ ซ่อมแซมเซลล์ผิว เพิ่มความยืดหยุ่นตึงกระชับให้กับผิวของเราทำให้ผิวของเราเนี่ยเรียบเนียนแล้วก็ช่วยลดเลือนริ้วรอยได้เป็นอย่างดีค่ะ แล้วก็ช่วยทำให้รูขุมขนของเราบริเวณนี้นะคะ กระชับมากยิ่งขึ้นด้วยล่ะค่ะสำหรับ ingredient ตัวที่สองนะคะ ก็คือสารสกัดจากแพลงก์ตอนค่ะนำเข้ามาจากประเทศฝรั่งเศสเลยนะคะ เจ้าตัวนี้เนี่ยนะคะก็จะทำให้ผิวของเราเนี่ยแข็งแรงลดการแพ้ ลดการระคายเคือง แล้วก็ทำให้ผิวของเราเนี่ยทนต่อมลภาวะมากยิ่งขึ้นค่ะสำหรับตัวต่อไปนะคะก็คือ Coenzyme คิว สิบ ค่ะนำเข้ามาจากประเทศฝรั่งเศสด้วยสำหรับตัวนี้นะคะหลายๆคนน่าจะคุ้นกันดีอยู่แล้วนะคะ เพราะว่าเขาช่วยนะคะในเรื่องของการสร้างการซ่อมแซมผลัดเซลล์ผิวได้อย่างมีประสิทธิภาพเลยล่ะค่ะสำหรับตัวต่อไปก็คือ Hyaluronic Acid ค่ะสำหรับเจ้าตัวนี้เนี่ยนะคะ เขาจะช่วยในเรื่องของเคลือบป้องกันน้ำในผิวเนี่ยไม่ให้ระเหยออกไปค่ะ รักษาความชุ่มชื่นให้อยู่ในผิวได้นานมากยิ่งขึ้นค่ะสำหรับเจ้าตัว EXXE เนี่ยนะคะ มีสรรพคุณที่ดีงามมากๆเหลือเกินค่ะทุกคน นั่นก็คือน้องเขาช่วยลดเลือนริ้วรอยนะคะทำให้รูขุมขนเนี่ยกระชับมากยิ่งขึ้นค่ะ ผิวเต่งตึงดูชุ่มชื่น อิ่มน้ำ และที่สำคัญเนี่ยก็ทำให้ผิวของเราสว่างใสออร่าค่ะ ทั้งหมดทั้งมวลนี้จะเริ่มเห็นผลภายใน สอง สัปดาห์นั่นเองค่ะ
สำหรับวิธีการใช้ง่ายมากๆค่ะทุกคนค่ะเพียงแค่เรานะคะหมุนฝาเอเซ่ดังคลิกนะคะเราก็ปั๊มเนื้อเขาออกมานะคะ จากนั้นก็ warm ค่ะ warm บริเวณฝ่ามือของเรานั่นเองนะคะ ให้มีความอุ่นๆนิดนึงนะคะ แล้วก็ค่อยประคบประกบเข้าบนผิวหน้าของเรานั่นเองค่ะ แต่ว่าทำอย่างเบามือนิดนึงนะคะ
งดการถูวิธีแบบแรงๆนะคะ เพื่อลดการหย่อนคล้อยของผิวนั่นเองสำหรับตัวนี้นะคะ texture ของเขาดีมากๆทุกคน คือเขาแบบเป็น texture ที่ไม่หนักนะคะ เป็นเหมือน moisturizer ที่เนื้อไม่หนักนะคะ เบาบาง ซึมไว เกลี่ยง่าย และที่สำคัญหลังจากที่เขาซึมฟึบเข้าสู่ผิวของเราแล้วอ่ะ มันมีความแบบชุ่มชื่น เนี่ยทุกคนลองสังเกตดูนะคะ ที่ขวัญเนี่ยเทียบให้ดูนะทั้งสองมือนะคะ ว่าอีกมือนึงมันมีความชุ่มฉ่ำดู glow ดูแบบดูมีความ healthy glow ดูเปล่งประกายคือดีมากจริงๆนะคะ แล้วก็ไม่หนักผิวเลยล่ะค่ะสำหรับกลิ่นเนี้ยนะคะ ก็จะเป็นกลิ่นอ่อนๆนะคะ ไม่รุนแรงหรือว่าพูดตรงๆว่าอาจจะแทบไม่ค่อยได้กลิ่นเลยสำหรับบางคนด้วยล่ะค่ะ ตอนนี้นะคะเขามีโปรโมชั่นที่แบบโอ้ยเด็ดดวงมากๆทุกคน ถ้าพลาดโอกาสนี้นี่คือแบบ บอกเลยนะว่าคุณพลาดโอกาสอย่างหนักในชีวิตมากๆเลยค่ะสำหรับโปรโมชั่นเนี่ยนะคะ ซื้อ EXXE เซรั่มนะคะ จากปกติราคาขวดละ หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ บาทค่ะ แต่ว่าตอนนี้นะคะมีโปรโมชั่นนะคะก็คือเซรั่มรกปลาแซลมอน สอง ขวดนะคะ ลดราคาเพียงแค่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ และยังไม่พอนะคะ แถม EXXE Essence นะคะ น้ำตบผิวฉ่ำอีก สอง ขวด ซึ่งรวมๆแล้วปกติเนี่ยราคา ห้าพันสองร้อยแปดสิบ บาท เซตนี้เนี่ยเหลือเพียงแค่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นเองล่ะค่ะทุกคน บอกเลยนะคะว่าโปรโมชั่นนี้เนี่ยเด็ดดวงมากๆเลยล่ะค่ะ คุ้มขนาดนี้ถ้าพลาดแล้วเสียโอกาสมากๆเลยนะคะทุกคน และถ้าหากว่าใครสนใจแบบอดรนทนไม่ไหวแล้วนะคะ มาดูกันค่ะว่าเราจะสั่งซื้อกันช่องทางไหนได้บ้าง ไลน์ แอด เอ็กซ์ นะคะ
แอทไซน์ อี เอ็กซ์ EXXE ค่ะ
นอกจากนี้นะคะก็ยังมีในแฟนเพจ EXXE ด้วยค่ะ ส่วนอีกสองช่องทางที่หลายๆคนเนี่ยชื่นชอบมากๆก็คงจะหนีไม่พ้น Shopee กับ Lazada ค่ะ นอกจากนี้ก็ยังมีที่ NutriLiving ด้วยนะคะ ค่ะวันนี้สำหรับ skincare ที่ขวัญเอามาให้ทุกคนดูวันนี้ น่าจะเป็นที่ถูกตาถูกใจกันกับใครหลายๆคนนะ ในวัยที่ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ แบบเราค่ะ สำหรับวันนี้ต้องขอตัวไปก่อนนะคะ